ทางซอยแบทมา หาเพื่อนวิ่งช่องนี้แล้วช่องนี้เข้าโอ้ยแล้วซับ
โอ้ย โอ
มาจนได้ครั้บนี่
ซอยแบด
โอ้โห
โอ้โหลูกนี้ครับซอยอย่างแบดเซฟอย่างบ่อยครับซอยแบด1-0ของโคราชแล้ว
โอ้ทำดีครับจังหวะนี้คือจังหวะจ่ายหาช่องจังหวะแรกนี่ เน้นเลยครับ โอ
เป็นไงพ้ระป่าระยองเป็นไง โอ้โหเดี๋ยวต้องดูว่าจังหวะหาจังหวะยิงแถว2เนี่ยสวยมากแต่บอลไปชนเสานะครับ
เนี่ย โอ้บอลของระยองมันขึ้นด้านบนไม่ได้
อ้าว แล้วขวา
นี่ไงเรา
โอ้โห เอเลนเยเกอร์กดเต็มข้อครับล่อเสาดังเป้งเลยโอ้โหจาก2ขาเป็น4ขาชนกันเองครับเอามาอีกทีแล้วเก็บได้ขวาขวาทาโร่ติดเซฟ
อ้าวแล้วบอลยังเป็นใจให้ระยองครับมาฮีเจซิกมองตั้งโอ้โหไม่ได้อีกอ้าวแล้วบอลหลุดมาเรียบร้อย
อ้าวโอ้โห อ้าว อ้าว โอ้ โอ้โห
แล้วบอลยาวๆคราวนี้ใครเก็บได้เก็บได้ครับมาลูกนี้แล้วหลุดมาแบบนี้เน่ง
อ้าว อ้าว แล้ว มาแล้
โอ้โหเอาจนได้ครับโอ้เจ้าพานุพงศ์
ว นี่แหละครับโจ้พานุพงศ์ครับ
เอ้ยลืมโจ้
ตีเสมอครับ โอ้ นาทีบาปครับ1-1ครับระยองมาจนได้หลังจากที่หมูหกไปก่อนหน้านี้
โอ้นี่โอ้โหพลาด3แต้มไปเลยครับ
โอ้เป็นการโยน3คะแนนให้กับระยองกลายเป็น1แต้มทั้งคู่นะแบ่งแต้มครับ นักเตะที่ต้องบอกว่า
ตัวสูง
ไม่มาโรงเรียนแล้วก็ลาผู้ใหญ่ไปแล้ว
ใครเหรอครับ
เอ็มลาป้านะฮะคือลาผู้ใหญ่ไปแล้วนะครับ
ไปเถอะตอนนี้ไปเลย
แต่ว่าบีด
นี่เหรอเอ็มลาป้าเหรอเอ็มลาป้ามาดิ
มาแล้ว จะลาไปไหนยิงโชว์เลย
นี่อาทิตย์บุตรจินดาซะด้วยครับและจริงๆเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนที่อยู่ระยองด้วยนะ
คือเป็นนักเตะต้นสังกัดจริง โอ้โหจากอาทิตย์บุตรจินดาครับฝั่งบิสบิ๊กครับนี่เป็นไงนำก่อนเลย
เฮ้ย ชอบหนวดเขาอะ หนวดสองข้างดูกันหน่อยครับจังหวะนี้บิโซลี่มาพอดีครับแล้วตอกส้นกลับมาโหยิง
จุดแถว2มาใหม่ครับจังหวะนี้บอลของโคราชบาเซลเจราดี้ไหลมาเดียวเดียวโอ้โห
เย้
โอ้โหจังหวะนี้เดี๋ยวต้องดูว่า มันไหลไปช่องนั้นได้ยังไงครับแล้วคนยิงเป็นพลาสติกคุตามสั้นครับ
คือ ไอช่องนั้นเข้าใจแต่ไหลแล้วมันผ่านไปยังไงก่อนครับ
โอ้โห มันทะลุทะลวงโอ้นี่บอลหรือสว่านครับเนี่ยเดี๋ยวดูครับ
เดี๋ยวดูจังหวะภาพ replay กันหน่อยครับแต่ตอนนี้ที่ไม่ replay คือ 1-1 แล้วครับ
เราน่าจะยืนตรงนั้นเนี่ยถ้ารวม2ทีมเนี่ยน่าจะมี5คนนะครับแล้วบอลมันไปทะลุ5คนครับ 4-5 คนไปได้ยังไงครับ
เดี๋ยวดูครับคือตัดกลับมาแล้วเนี่ยครับบอลวนของโคราช ดิอาสกลับมาครับอาทิตย์ มันแดนบนไม่มีต้องสวิตช์มาอาทิตย์เบิร์กบิสโซลี่แล้ว 1-2 ไหม 1-2 ตามสู่เลยใส่ไปเลยครับบอกเลยว่าสวบ
โอ้โห คือให้บิสซอรี่ได้เล็งแบบนี้เนี่ยไม่ต้องหลอดม่วงแล้วครับหลอดเขียวธรรมดาก็เข้าครับ โอ้โหบิสบิกครับ ได้เน้นได้ลองก็คมกริบเลยครับโอ้ลูกนี้ถือว่าเฉียบขาดครับ
บิสใช้บิสยิงโอ้โห
บิสซอรี่ครับโดยบิสบิกครับ จังหวะสู่สำเร็จเลยครับรับบอลเสร็จ 1-2 ครับชิ่ง 1-2 แล้วขวาโอ้โหคมสิครับ
โอ้โห
คือยิงบิสซอรี่นี่ยิงคมอยู่แล้วครับ
ดิอาส คืนกลับมาอาทิตย์บุตรอาทิตย์บุตรบุตรบุตรและบุตรเลย
โอ้โห โอ้โหบิ๊กครับประธานโทษกินมีดเป็นอาหารปะเนี่ย้
โอ
ทำไมมันคมอย่างนี้ครับ
ย โอ
3 ง้าง
้ย
3 ประตูครับโอ้โห
บอกแล้วอาทิตย์บุตรและบุตรเลยครับ
จังหวะขึ้นเกมมาทางขวาครับดูอาทิตย์บุจินดาครับเลือกวนล็อกไปล็อกมาเข้าซ้ายโอ้โห
โอ้โห แล้วจริงซ้ายเนี่ยไม่ถนัดด้วยนะ
หลอกแบบดิจิตอลครับเดี๋ยวดูจังหวะอาทิตย์ครับยึกยักยึกยักครับรับบอลจากลูคัสดิอาร์ตมาครับ อย่ายังเก็บได้อีกรอบหนึ่งเคโกเน่นไหลมาจังหวะนี้เจราดี้เปลี่ยนซ้ายอนันต์เอาบอลลงอนันต์ล็อกเข้าขวาอนันต์มองในกรอบแล้วเอ็มลาป้ามาโอ้โห
เอา เฮ้ย มันหม่งยังไงวะ
แต่ว่าดู NJJ ขวาติดเซฟโอ้โห
ไอ
โอ้ง้างจากบ้านเลยครับหลอดม่วงด้วยแต่ว่ายังไม่ร่วงเอามาใหม่ NJJ ณัฐนันท์ให้มาไหลต่อชิ่งไหม
อีกที
1-2 กูตามสั้นโอ้โห
อีก โอ้ ย
ตอนนี้เนี่ยก็บิ๊กบอกถ้าไม่ได้เพิ่มก็ขอ
ไม่เสีย
ไม่เสียแล้วครับ
ไม่เสีย
แต่เอเจไม่ยอมไหลมาแล้วล็อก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 ขวาล็อกขวาโอ้โห
อีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้ว โอ้ ย เจเจมันมาทุกอย่างแล้วครับจังหวะจบแต่มันไม่ได้ประตูแล้วระยองสวนกลับมาได้ไหมเอาครับกรวิทย์ อาทิตย์เบิกดอกส้นมาแล้วมีพื้นที่มีเวลามาแล้วกลับขึ้นมาอาทิตย์เบิก โอ้ยเอาเดียวมา
เฮ้ยไอ้บิ๊กไอ้เจมมันไม่ใช่ crossbar challenge นะเฮ้ยเขาเอาตรงตะข่ายเฮ้ย
โอ้โห